สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีธนูดูดวงช่วงตรุษจีนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ 68 เรื่องราวของงานเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังได้เลยนะครับ ในมุมแรกที่จะพูดถึงคือเรื่องของตัวตนของชาวธนู ช่วงนี้คุณมักจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ให้ลูกๆหลานๆของคุณนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น มีการเรียนรู้พัฒนาสมองที่ดีมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบมีการวางแผนอย่างดีทำทุกอย่างให้เป็นระบบให้เป็นระเบียบนะครับเพื่อจัดแจงสภาวะแวดล้อมของคนที่คุณรักเนี่ยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น และให้ส่งผลบวกนะครับต่อการดำเนินชีวิตต่อการพัฒนาสมองของคนที่คุณแคร์อีกด้วยนั่นเองนะครับมันจึงทำให้นะครับชาวธนูช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ว่า วางแผนระยะยาวให้กับตัวคุณเองและครอบครัวของคุณอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปเรื่องของจิตใจของชาวธนูกันบ้างช่วงนี้ของคุณมักจะเป็นการลองผิดลองถูกคุณอาจจะตามใจสิ่งที่คุณรักมากจนเกินไปตามใจลูกหลาน ที่คุณรักมากจนเกินไปก็จริงนะครับในมุมมองของคนอื่นนะครับเพียงแต่ว่าคุณมั่นใจว่าแนวทางที่คุณทำเนี่ยคุณมั่นใจว่าคุณทำถูกนะครับเพราะคุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการปูรากฐานแห่งอนาคตที่ดีของพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะเป็นเจ้าบุญทุ่ม ทุ่มเทในเรื่องของการให้โอกาสทุ่มเทเรื่องของกำลังทรัพย์กำลังเงิน อีกด้วยนั่นเองในมุมถัดไปมาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ก่อนหน้านี้ชาวธนูมักจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่นะครับรายจ่ายเหล่านี้เพื่อความรักความเอ็นดูต่อลูกหลานของคุณหรือเพื่อเป็นงานอดิเรกของพวกคุณอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณยอมจ่ายยอมทุ่ม เพื่อทำให้ สิ่งที่คุณรักนั้นครับมีการเติบโตที่ดีอย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคตระยะยาวนั่นเองส่วนเรื่องของเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับแม้ว่าคุณจะใช้จ่ายไปเยอะในก่อนหน้านี้แต่ทว่างานของคุณก็สามารถผลิตเงินมาให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับมันจึงทำให้เงินในระยะยาวของคุณนั้นนะครับเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับยังคงแข็งแกร่งนะครับแม้ว่าจะมีรายจ่ายอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะก็ตามทีนะครับแต่คุณก็เป็นผู้นำนะครับในการจัดสรรและแบ่งปันค่าใช้จ่ายรวมถึงรายรับรายจ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพให้มากที่สุดอีกด้วยนั่นเองส่วนเรื่องของเงินเครดิตหรือเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับชาวธนู เรียกได้ว่าเน้นสภาพคล่องที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับจะพยายามที่จะไม่ก่อหนี้เพิ่มเติมอีกแล้วในช่วงนี้หรือพยายามที่จะไม่ ทำอะไรที่มัน สุ่มเสี่ยงนะครับต่อเงินหายต่ออะไรที่มันเสี่ยงๆอีกต่อไปนั่นเองนะครับฉะนั้นช่วงนี้ชาวธนูจึงวางแผนแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในกรอบแห่งอนาคตที่สวยงามนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณชาวธนูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยเพื่อที่จะปลุกปั้นเนี่ยงานอดิเรกของคุณ ปลุกปั้นลูกหลานคุณนั้นให้เติบโตอย่างมีคุณภาพตามที่หนทางที่พวกเขาเลือกนั่นเองนะครับสิ่งนี้ครับก็คือความสุขของคุณนั่นเองในมุมถัดไปเรื่องของการงานของชาวธนู การงานของชาวธนูในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่น่าห่วงแต่อย่างไรที่ไม่น่าห่วงเนี่ยก็เพราะว่าคุณเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานของคุณเป็นอย่างดีแล้วนั่นเองนะครับคุณรู้ว่าจะจัดระเบียบในการทำงานอย่างไรเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับและคุณสามารถที่จะเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้เป็นอย่างดีมันจึงทำให้การประสานงานต่างๆเนี่ย กับผู้บังคับบัญชาเนี่ยกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่สะดุดมีความต่อเนื่องนะครับและคุณเข้าใจพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาที่เข้ามาเป็นอย่างดีนะครับคุณรู้ว่าถ้าปัญหาแบบนี้คุณจะแก้อย่างไรหาทางออกอย่างไรเพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นงานมันดำเนินต่อไปได้อย่างที่ใจคุณต้องการนั่นเอง เรียกได้ว่างานที่คุณทำอยู่นั้นนะครับสามารถที่จะเลี้ยงคุณได้ต่อไปในระยะยาวอีกด้วย แล้วการงานในความปรารถนาของชาวธนูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้การงานของคุณมีความเติบโตมากกว่านี้อีกนะครับและสิ่งไหนที่เป็นปัญหา ในเรื่องงานของคุณนั้นนะครับก็ขอให้มันได้รับการแก้ไขโดยเร็วนะครับเพื่อความมีประสิทธิภาพในการทำงานที่มันมากยิ่งขึ้นและสบายมากยิ่งขึ้นรวมถึงมีความมั่นคงในการทำงานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่าหากเป็นไปได้คุณต้องการการเติบโตประมาณเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูคุณมักจะมองว่าการที่จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขและมีความเจริญก้าวหน้าของก็คือการทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้กับลูกหลานคุณคุณมองว่าการให้การศึกษาให้ดีการให้สติปัญญาที่ดีกับคนที่คุณรักนั้นนะครับเป็นหนทางแห่งการแสดงออกนะครับที่ดีที่สุด ความทุ่มเทเหล่านี้คุณมองว่าจะไม่สูญเปล่านะครับเพราะว่าจะทำให้พวกเขาสามารถยืนด้วยลำแข้งได้ด้วยตัวเองอย่างแข็งแกร่งต่อไปนั่นเอง แม้ว่าการลงทุนหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะดูฟุ่มเฟือยในสายตาของคนภายนอกทั้งเรื่องของที่อยู่อาศัยทั้งเรื่องของปัจจัยสี่ต่างๆทั้งเรื่องของเครื่องยนต์ไกลต่างๆทั้งเรื่องของคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยแต่คุณก็มองว่ามันเป็นความคุ้มค่าของ คุณและของครอบครัวคุณนั่นเองนะครับมันเป็นการแสดงออกถึงความรัก ที่คุณมีต่อครอบครัวของคุณอีกด้วยแม้ว่าความหวานชื่นกับคนที่คุณรักนั้นจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรนักนะครับเพราะว่าคุณมัวแต่ทำงานทำงานและหาเงินนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของครอบครัวของคุณนั้นนะครับก็ยังคงไปต่อได้ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนั่นเองแล้วการงานในความปรารถนาของคุณชาวธนูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ อยากให้ครอบครัวของคุณมีความแข็งแกร่งเรื่องของการเงิน เรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ เรื่องของสติปัญญารวมถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในครอบครัวของคุณอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าขอให้มีความเป็นปึกแผ่นในทุกด้านนั่นเอง ดูในมุมถัดไปเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับ ได้เด่นสำหรับชาวธนูก็คือเลข สอง เลข แปด และเลข ศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีธนูดูดวงช่วงตรุษจีนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ